บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะวันนี้รายการวนิตาวาไรตี้ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ฉันสวนีจิตหมวดก็ยังคงทำหน้าที่แทนดรฟริดาสุไลมานอยู่ค่ะนะคะ ท่านผู้ชมคะจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับมุสลิมะที่ทำงานในองค์กรสององค์กรนะคะที่ นำเสนอ การขับเคลื่อนงานที่เกี่ยวกับมุสลิมะทั้งสององค์กรทั้งจากภาคกลางนะคะกรุงเทพมหานครและก็ภาคใต้นะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับรายการ วนิตาวาไรตี้วันนี้เราก็ยังได้รับเกียรติจากกลุ่มมุสลิมะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ก็ทำงานนะคะทำงานมาอยู่พอสมควรนะคะกับกลุ่มต่างๆซึ่ง ผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนของกลุ่มนี้นะคะ ก็คือกลุ่มที่เราเชิญมาวันนี้นะคะก็เรียกว่ากลุ่มอิสลามทอล์กซึ่งผู้เป็นผู้ที่เป็นตัวแทนที่จะมาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะก็คือคุณสุไฮบะห์มุฮัมมัดขอเชิญคุณสุไฮบะห์พบกับท่านผู้ชมค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ คุณสุไฮบะห์คะ
ค่ะ
ทำงานที่กลุ่มอิสลามิกทอล์กนี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ตั้งแต่แรกแรกแรกเริ่มก่อตั้งค่ะประมาณปีห้าห้าหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมจึงได้ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วทำไมจึงใช้ชื่อว่าอิสลามทอล์กชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ
คือคือตอนตอนที่จะตั้งชื่อนะคะก็มีมีหลายเสียงที่บอกว่าจะเอาชื่ออะไรดีเผอิญเราก็ก็คิดว่าเออถ้าตั้งชื่อว่า เออมุสลิมะทอล์กหรืออะไรงี้มุสลิมะพูดคุยมันก็จะดูแปลกๆก็เลยมีน้องคนหนึ่งเธอก็บอกว่าเอาอิสลามทอล์กไหมเพราะเราพยายามจะพูดทุกอย่างกันด้วยอิสลาม
อือฮึ ค่ะ
แล้วเราก็จะมีชื่อที่เป็นภาษาอาหรับซึ่งที่ปรึกษาของเราท่านหนึ่งตั้งให้ด้วยชื่อกลุ่ม
อือฮึ ใช้ว่าอะไรฮะ
คีตอบุญอิสลามค่ะ
อือฮึค่ะ
คีตอมาจากคำว่าเหมือนเหมือนว่าคอเตบอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะคือ สั่งสอนด้วยอิสลามพูดแนะนำอะไรด้วยอิสลามประมาณนั้นแต่ว่าชื่ออิสลามทอล์กเนี่ยจะติดติดหูแล้วก็ติดปากคนมากกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ สั้นกว่า
สั้นกว่าแล้วมันเป็นสากลแล้วมันก็เข้าใจง่ายนะคะ
สั้นกว่า อ๋อค่ะค่ะทำดีแล้วค่ะ
ค่ะ ก็กลุ่มที่เริ่มก่อตั้งมาจากการที่ มีมุสลิมใหม่แล้วก็มุสลิมเดิมเป็นสุภาพสตรีหลายๆท่านเนี่ยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
คือไปไปฟังบรรยายไป ตามงานต่างๆร่วมกันก็มามา คิดว่าเออเราน่าจะมีการรวมกลุ่มเพื่อจะช่วยดูแลกันเพราะว่ากลุ่มที่ที่รวมตัวเนี่ยจะมีมุสลิมใหม่มากกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พากันไปฟังบรรยายดูแลเขาอะไรต่างๆ จนมาถึงเอ๊ะทำแค่นี้มันก็แค่นี้มันน่าจะมีการที่จะทำอะไรเป็นเป็นภาพที่กว้างเพื่อสังคมมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็ถึงมีการรวมตัวตั้งเป็นกลุ่มก็ประมาณปีสี่เก้า
ค่ะ
ค่ะแล้วพอมา
สี่เก้านี่รวมตัว
รวมตัวค่ะรวมตัวจากจากเริ่มเดียวมีสามคนนะคะคืออามิรอของกลุ่ม
ค่ะ อ๋อ ชื่อคุณอะไรคะ
คุณอมณีโตมองค่ะเป็นเป็นอามิรอกลุ่ม ซึ่งเป็นคนได้เริ่มก่อตั้งซึ่งเธอจะทำงานมาก่อนที่จะเจอพวกเรา โดยวิธีการทำงานของเธอก็คือ เอ่อเข้าไปโพสต์ในเว็บของขอขออนุญาตเอ่ยชื่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ของอาจารย์มูริสค่ะเว็บมูริส ดอท คอมเธอก็จะ
อาจารย์มูริสก็เป็นที่รู้ว่าต่อด้วยทีมเสน
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ ตรงนั้นเธอก็จะไปใส่ชื่อเธอไว้แล้วก็ให้คำตอบปัญหาพื้นฐานต่างๆ
ค่ะ
ก็จะมีผู้คนสนใจเข้ามาคุยกับเธอสมัยนั้นเธอจะใช้ใช้วิธี เอ็ม เอส เอ็น นะคะ รุ่นนั้นยังไม่มี
อืม
Facebook Social Network อะไรยังไม่ก้าวหน้าถึงขนาดนี้ก็ใช้วิธีนั่นแหละติดต่อสื่อสารกับ
อื ม ค่ะค่ะ
ผู้สนใจแล้วก็ถึงตัวดิฉันเองก็รู้จักกันจากตรงนั้น
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าใช้สื่อสมัยใหม่ให้เป็นประโยชน์
ใช่ค่ะสื่อสมัยใหม่เราเราใช้ให้เป็นทางบวกได้เยอะมากค่ะไม่ใช่ว่ามันจะ
นะคะ อ่าใช่ใช่แล้วแต่เราจะใช้อย่างไร
ใช่ค่ะใช่คือแต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็เราก็รู้จักว่าจะจะประยุกต์ใช้
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ถ้าเด็กเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็ก็ถ้ามีเป็นเด็กๆก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราก็โอเคใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็พอปีสี่เก้าก็มีการรวมตัวกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วเดิน
เดินเดินเดินแรกก็เลยก็คือการแนะนำตัวกลุ่มก่อน
เรื่องยังไงคะ ค่ะ
จัดแนะนำกลุ่มที่ที่มูลนิธิสันติชนเมื่อปีห้าสิบ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมอันนี้จำแม่น
มันจำแม่นเลยนะคะ
ก็ตัวนี้คือเป็นครั้งแรกที่ดิฉันเข้าไปไปร่วมกับเขาอย่างเต็มตัวค่ะโครงการนี้จะชื่อรักแท้แพ้อิหม่าน
อ่า ค่ะค่ะ โอ้ชื่อเก๋ไก๋ใช่
ชื่อเก๋ไก่อาจารย์อับดุลวาเฮดหวังประโยชน์เป็นเป็น
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
เอ่อค่ะเป็นวิทยากรรับเชิญท่านแรกของเราเลย
อือฮึอือฮึ
แล้วจากนั้นก็มันจะมีหนังสือเล่มเล็กๆน่ารักซึ่งซึ่งในในงานนั้นทำแจกชื่อ
ค่ะ
Love Project
โอ้
ซึ่งมันจะเป็นที่มาของโครงการต่อมาของเราค่ะซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวถึงในการต่อไปค่ะ
<laughs> ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ ก็ที่ก็เป็นที่มาที่ไปพอเริ่มรวมก่อตั้งสี่เก้าห้าสิบกับเพื่อนพอห้าสิบเอ็ดนี่ก็รวมกันเป็นกลุ่มได้เลย
รวมกันเป็นกลุ่มค่ะก็ก็มีสมาชิกพอสมควรค่ะ
ประมาณสัก
ยี่สิบกว่าท่านนะคะ
ค่ะ ก็พอรวมกันแล้วมีมีที่ตั้งของของกลุ่มเป็นเป็นเป็นทางการไหมคะ
ไม่มีค่ะคือกลุ่มนี้จะลอยค่ะ
เอากลุ่มลอยนะคะก็สามารถจะขับเคลื่อนคือทำงานได้ทุกที่
<laughs> กลุ่มลอยค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
เหมือนโมบายค่ะเป็นกลุ่มโมบายค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อค่ะค่ะดีค่ะดีค่ะค่ะทำดีละ
ก็หลังจากนั้นพอเริ่มลงตัวแล้วก็จะมีน้องน้องมุสลิมใหม่แล้วก็ผู้สนใจอิสลามเนี่ยเข้ามาคุยกันเยอะขึ้น
อืมค่ะ
เราก็เลยต้องเอ่อประมาณว่า คิดว่าจะทำยังไงดีที่จะให้เขานอกจากหาความรู้จากเว็บไซต์
อือฮึ
แล้วก็
ค่ะ
จากหนังสือตำราที่เราให้เขาอะไรเงี้ย คืออยากให้เขารู้จักชีวิตจริงๆของของอิสลามว่าในหนึ่งวันเนี่ยมุสลิมทำอะไรบ้างนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีก็หาหนทางเผอิญมีน้องมุสลิมใหม่ท่านหนึ่งถือ
ค่ะ
เธอได้ได้ได้ข้อมูลมาจากอของทีวีของของ อเมริกาค่ะทำเป็นเรียลิตี้เป็นเหมือนโฮมสเตย์อ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คือให้ให้ให้ผู้ที่สนใจอิสลามเนี่ยมาลองใช้วิถีชีวิต
อืม
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับกับชีวิตเราจริงๆเป็นค่าย
ค่ะทำเป็นค่ายนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นก็ตอนแรกจะทำก็คิดเอ๊ะ ไม่มีอุลามาสักคนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> คือพวกเราก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำงานคือจบมาคนละอย่างสองอย่างซึ่งไม่เกี่ยวกับศาสนาเลย
อืม
แต่เผอิญว่าสามีของอามานีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นที่ปรึกษาที่ด
อ่าทำดีแล้วท่านเป็นนักวิชาการอยู่เต็มตัว
ี ค่ะก็เลยช่วยเราได้ตรงนี้เออไหนถ้าเราทำได้หรือไม่ได้นี่ก็จะปรึกษาว่าเออทำได้ไหม
ค่ะ
แล้วผลสุดท้ายก็ออกมาครั้งครั้งที่หนึ่งผ่านไปจัดที่บ้านสกุลดีเมื่อ
อ่าค่ะ
ปีห้าหนึ่งเดือนเมษาเป็นวันหยุดยาว
อืมค่ะ ค่ะมีสมาชิกเข้าค่ายประมาณกี่คนคะ
ครั้งแรกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนนะคะ
ค่ะ
ก็
แล้วคนที่เข้านี่คือเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม
มีทั้งนอนมุสลิมทั้งมุสลิมค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้ว
แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีที่เท่าเท่าที่เราจะสามารถได้ตอนนั้นแต่ว่าปรากฏว่าณค่ายนั้นยังไม่มีใครรับอิสลาม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแต่คนที่แบบว่ามาสนใจแล้วก็เรียนรู้ค่ะ
ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้
ได้เห็นวิถีจริงๆว่าเอ๊ะมุสลิมทำอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ ใช้เวลากี่วันคะ
เออค่ายครั้งนั้น
ค่าย
จำไม่ได้แล้วว่าห้าวันหรือเออประมาณสามวันสามวันค่ะสามวันสองคืนครั้งแรกค่ะ
อืมค่ะ
คือเหมือนกันทดลองจริงๆเราก็ทดลองด้วยว่าเราจะทำได้ไหม
อ่า
แล้วจะพอเขาจะเข้าใจสิ่งที่เรานำเสนอไหมค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณละค่ะขออนุญาตคุยกับคุณช่วยบ้าต่อแล้วกันนะคะว่าก็พอรวมตัวก่อตั้งกันมาแล้วทำค่ายครั้งแรกนะคะก็มีคนเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะทั้งมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่มุสลิมนะคะแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ในแง่ของกลุ่มนะคะมีโครงการหรือมีการขับเคลื่อนการทำงานยังไงบ้างคะแบ่งแบ่งเป็นโครงการโครงการอะไรยังไงไหมคะ
คือเราจะบอกว่าของของเราเนี่ยเป็นโครงการเฉพาะกิจ ทุกครั้งเลยนะคะบางทีพอนึกอะไรขึ้นมาได้เราก็จะทำแล้วก็ทำเลยประมาณนั้นคือไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มีวางโปรเจกต์ล่วงหน้าอะไรหมายถึงในอดีตนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ไม่ได้วางแผนเป็นเป็น
ค่ะคือคือพวกเรานี่ค่อนข้างจะแบบว่า เอ่อทุกคนต่างคนต่างไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นพอนึกอะไรมาได้ก็โทรหากัน
ค่ะ
เออนี่เราจะทำอันนี้นะเออคนนั้นเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมใครจะช่วยไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นองค์กรพัฒนาเอกชน ที่ไม่ใช่อาชีพ
ค่ะเป็นมือสมัครเล่น
ใช่ไหมคะเป็นอาสาสมัครอาสาสมัครนะคะซึ่งจะต่างจากสององค์กรที่ผ่านมานะคะที่ว่าอย่างสสมเนี่ยก็คือจะทำอย่างเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบมีแผนมีกลยุทธ์มีอะไร
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ เป็นระบบ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ของคุณรอซิดะกลุ่มผู้หญิงที่จะลดความรุนแรงแสวงสันติภาพเหมือนกันเธอก็ทำเป็นแบบระบบที่จะไปสู่มีกลยุทธ์ไปสู่นโยบายกันไปอันนี้ก็คือทำตามความสมัครใจ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะคือของเรานี่ไม่อยากจะไม่อยากจะเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มหรือองค์กรไหนที่ที่ได้กลุ่มเพราะมันมันมีคนรวมกันหลายคนมันก็ต้องเป็นกลุ่มอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าค่ะค่ะค่ะ
คือเราทำงานกันแบบ ด้วยด้วยใจที่แบบว่าเออบางครั้งนะคะในงานหนึ่งเนี่ยคนในกลุ่มบางคนก็มาไม่ได้
ค่ะ
อย่างค่ายครั้งหนึ่งเนี่ยจะไม่ซ้ำหน้ากันบางที
อืม
วันนี้คนนี้ว่างวันนี้คนนี้ว่างก็จะพยายามผลัดเปลี่ยนกันมา
อืมค่ะ
เพราะว่าเอาคนที่ว่ามีใจมาช่วยจริงๆอะไรอย่างนั้นแล้วแล้วหลายๆอย่างที่ว่ามันเป็นมันเป็นปัจจัยที่ทำให้
ค่ะ
บางคนเนี่ยบางทีลางานไม่ได้อะไรเงี้ยทั้งๆเราพยายามเลือกวันหยุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เอาค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีงานอะไรบ้างคะที่ทำ
ที่ทำมานะคะก็จากค่ายเนี่ยนะคะค่ายค่ายลองใช้เนี่ยนะคะก็เราก็ทำมาจนถึงณบัดนี้หลังจาก
ค่ะ ค่ะ
จากที่อยู่กับที่มานะคะเราก็เริ่มสัญจรสัญจรออกต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ก็ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาครั้งล่าสุดนี้ก็คือครั้งที่สิบแปดที่ทุ่งครุ
ค่ะค่ะ
ที่สถาบันเอ่อสถาบันนูรุสุนนะของอาจารย์อับดุลฮามิดดาราฉาย
อ๋อค่ะค่ะ
อันนั้นเป็นเป็น
อันนี้เป็นภาพที่เป็น
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องราวของค่ายทั้งหมดนะคะ
เอ่อการ อ๋อค่ะ
คืออันนี้เป็นบ้านบ้านเพียรมนะบ้านชายคลองนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นอบรมมุสลิมะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นค่ายอิสลามทองอันนี้ที่ภูเก็ตค่ะอันนี้เป็นภาพที่ที่กำลังเห็นละหมาดนี่เป็นภูเก็ตนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะภูเก็ตนี่ท่านเจ้าของโรงแรมดีน่าลอดนะคะก็เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่แล้วก็เป็น support ด้านต่างๆอันนี้น่ารักมากค่ะเป็นเด็กน้อยที่เข้ามาในค่ายแล้วก็แสดงวิธีละหมาดให้มุสลิมใหม่ดู
อืม อ๋อค่ะ อ๋อค่ะอัลฮัมดุลิลละห์
มันเป็นภาพที่น่ารักมากคือค่ายเราเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากค่ายทั่วไป
ค่ะ
คือมีตั้งแต่อายุห้าหกขวบจนถึงหกสิบ
อ๋อก็หลายหลายวัยหลายวัย
หรือหกสิบกว่าในบางหลากวัยค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพที่บ้านเพียรมนะค่ะกำลังละหมาดเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
คือจะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นค่ายผู้หญิงจริงๆนอกจากวิทยากรแล้วเนี่ยก็จะมีผู้ชายมาปนเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมคะค่ะ
ไม่มีเลยค่ะแม้แต่การนำละหมาดของเราในแต่ละเวลาถ้าไม่มีวิทยากรมาเราก็จะนำละหมาดกันเอง
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบาง
แล้วแล้ววิทยากรที่มาอบรมเนี่ยค่ะก็เป็นผู้หญิงล้วนหรือว่าจะมีผู้ชายมาด้วยคะ
อ๋อ เป็นวิทยากรที่เป็นผู้รู้เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายค่ะเพราะว่าเราเรายังขาดอุลามะที่เป็นผู้หญิงที่จะมา
อ๋อค่ะ อ๋อ บ้านเราไม่มีอุลามีมีแต่อุลามะ
ค่ะก็เนี่ยก็ฝากนะคะมามามาที่วิทยุศาสนูนี่ที่ทีวีศาสนูนี่ก็เด็กศาสนูก็เยอะนะคะก็หวังว่าจะเห็นอุลามี
ค่ะ
<laughs> อุลามะที่เป็นผู้หญิงนะคะเข้ามาช่วยทำงานศาสนาที่สามารถจะเอ่อมาเป็นองค์บรรยายในค่ายต่างๆเนี่ยค่ะคือคือตอนนี้ต้องการมากๆค่ะแต่ว่ายังไม่มี
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนที่ให้ความรู้ต่างๆก็จะมีมีระดับที่ว่าจบสนวีอะไรอย่างนั้นมาช่วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะรู้สึกจะมีสายเข้ามานะคะ
เราเปิดได้เลยใช่ไหมคะหรือไงคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
เออจากไหนคะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ จากพระประแดงค่ะ
ค่ะค่ะเอออันนี้เป็นได
จากพระประแดงค่ะ ได้ยินไหมคะ
อ๋อได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ ได้ยินเราไหมคะ
เออ ค่ะค่ะยัง
ค่ะพอดีจะสอบถามว่าถ้าเราจะเข้าร่วมค่ายด้วยทำยังไงคะ
ค่ะอย่างนั้นไปเดี๋ยวตอบให้ฟังทางเอ่อโทรทัศน์เลยแล้วกันนะคะค่ะอย่าซักกันรอคอยรอนค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
ก็จะเข้าร่วมนะคะ ค่ะคือเข้าเข้ามาที่ที่ที่ Facebook หรือว่าเพจของอิสลามทอล์กได้นะคะก็จะมีมีการรับสมัครค่ะแต่ว่าค่ายลองใช้ตอนนี้นะคะคือเรา เราจะไม่ได้จัดจะเป็นที่แล้วเราจะจัดไปตามชุมชนต่างๆตามที่จะมีมีข้อเรียกเสียงเรียกร้องมาให้ไปจัดนะคะ
ค่ะ
ก็ดูความพร้อมของแต่ละชุมชน
อ๋อค่ะ
ถ้าน้องอยู่ใกล้ตรงจุดไหนพระประแดงนี่ก็มีมีโครงการที่จะไปจัดค่ะอินชาอัลลอฮ์
อ๋ออินชาอัลลอฮ์นะคะค่ะก็แล้วนอกจากนั้นมีโครงการอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จากจากค่ายแล้วนะคะก็จะมีมุสลิมใหม่ที่เป็นมุสลิมะเข้ามาเยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ละครั้งนี่ก็จะมาไม่ต่ำกว่าสามคนสี่คนของค่ายก็นับดูจากสิบแปดครั้งนี่มันก็มากพอสมควรนะคะ
อืม อืม อืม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 
ก็เราก็เคยเลยคิดว่ามุสลิมะเนี่ยอยู่คนเดียวไม่มีคนดูแล
ค่ะ
โครงการอีกโครงการหนึ่งก็จึงเกิดขึ้นเป็นการสรรหาคู่ครองเอ่อในในในวิถีอิสลามตามซุนนะห์นะคะคือไม่ได้ว่าให้หากันเองคือจะมีตัวกลางเป็นตัวเชื่อมนะคะก็ชื่อโครงการ
อืมอืม ค่ะ
Love Project ก็คือเอาจากตัวหนังสือ
อืม
Love Project ตัวนั้นมาสร้างชื่อเป็นโครงการค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เนี่ยค่ะคือเราก็จะมีการจัดงานจาก Love Project ก็มาถึงนิกา Project
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการอบรมให้รู้ว่าการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะเมื่อกี้นี่เป็นวิทยากรใช่ไหมคะที่เป็นภาค์
แล้วคน ค่ะอาจารยชาฟีอีศาสนพิจิตรค่ะเป็นวิทยากรอันนั้นจัดครั้งแรก
อ๋อค่ะ
Love Project ที่ที่รีเจน
เอ่อ เอ่อค่ะ
ค่ะครั้งที่สองก็จะจัดที่บ้านเพียนมานะ
ค่ะ
จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นบรรยากาศสวนสวนน่ารักอันนี้อันนี้เป็นภาพของของรีเจนค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นปีห้าห้าห้าค่ะ
ค่ะ
ส่วนปีห้าหกนี้จัดที่บ้านบ้านบ้านเพียนมานะค่ะ
ค่ะ
ก็คือคนที่ไปร่วมนะคะสมาชิกที่เข้าไปในงานก็คือคนที่ลงสมัคร
อืมอืมถ้าไม่สมัครเข้าร่วมไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องใครจะเข้าร่วมก็ต้องสมัครดังนั้นอย่างนี้ดีไหมคะเดี๋ยวตอนเบรกที่สองเนี่ยนะคะเราจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมรายการอยู่โทรเข้ามานะคะซึ่ง
โครงการ ก็มีคนที่ที่ ก็ ค่ะ ค่ะ
ท่านสามารถโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์สองนะคะสามสามศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหลังจากที่เราจบเบรกแรกไปแล้วนะคะถ้าหากว่าสนใจว่าอยากจะสมัครหรืออะไรยังไงค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ ค่ะก็ก็ผู้ที่เข้ามาร่วมนั่นคือคือผู้ผู้ที่ต้องสมัครแล้วแล้วก็ผู้ที่สนใจก็มาได้ค่ะคืออยากจะมารู้ว่าเอ๊ะ เอ๊ะไอ้นี่คือมันเป็นนัดบอดหรือเปล่าให้ผู้หญิงผู้ชายมาเจอกันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่ใช่เลยค่ะ
อืม ค่ะ อืมเป็นยังไงคะ
แม้จะแม้จะจะพูดอะไรกันก็ต้องมีม่านกั้น
อ๋อค่ะ
นั่งฟังก็นั่งฟังคนละส่วนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เห็นหน้ากัน
ก็อาจจะแอบมองกันได้ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าคนที่เพราะเขาเคร่งครัดเนี่ยเขาก็จะไม่แอบมองสาวอยู่แล้วเราก็เข้าใจตรงนั้นนะคะ
อ๋อ อืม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 
แล้วการที่จะมามาเข้าโครงการเนี่ยคือแต่ละคนจะต้องไม่ไม่พบกัน
ค่ะ
เราจะเป็นสื่อกลางทุกอย่างคือสอบถามของแต่ละฝ่าย
อืม
คือคือคนที่สมัครเนี่ยต้องต้องมีรายละเอียดของโปรไฟล์มาตลอด
อ๋อค่ะ
ทำงานอะไรอายุเท่าไหร่แม้แต่ความชอบส่วนตัวเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีด้วย
ค่ะ
เพื่อเราจะได้มาประกอบการพิจารณา
ค่ะทำไปแล้วเวลาเท่าไหร่คะ กี่ปีแล้วได้ประสบความสำเร็จที่ทำให้สองคนนั้นได้พบได้ได้ถูกใจกันไปสู่การนิกานี่กี่คู่แล้วคะ
เออ ประมาณสิบห้าคู่โดยประมาณนะคะค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อ๋อค่ะค่ะอัลฮัมดุลิลละห์
ก็ก็จะมีทั้งมุสลิมใหม่มุสลิมเดิมบางคู่ก็จะเป็นมุสลิมใหม่ทั้งคู่
อ่าอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ค่ะก็แถวๆนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งค่ะ
อ่าเหรอคะ
ค่ะเห็นเห็นเห็นเธอเล่าให้ฟังว่ามาจากโครงการเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ก็ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะคนที่จะเข้าโครงการเนี่ยต้องต้องตะวักกันด้วย
อืมฮึ
เพราะว่าเราจะทำแบบแบบที่แบบเป็นตามสุนนะจริงๆคือคุณจะไม่ได้มีโอกาสรู้จักกันเลย
อืม
จนกระทั่งคุณปลงใจแล้วถึงจะพาไปให้เห็นหน้ากัน
อืม
แต่ว่าไม่ได้ให้เห็นตามลำพังนะคะคุณไม่ได้ไปดื่มกาแฟด้วยกันไปทานข้าวด้วยกันอะไรงั้นแต่จะมีพวกเราในในกลุ่มนะคะท่านใดท่านหนึ่ง
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ซึ่งก็จะเข้าไปด้วยไปเป็นเพื่อน ซึ่งเป็นการพูดคุยที่มีผู้ใหญ่อะค่ะ
แล้วแล้วมีมีใครที่ว่าพอไปพบกันแล้วเปลี่ยนใจละ
อืมส่วนใหญ่ที่จะพบกันนี่ต้องต้องต้อง
ต้องแน่ใจแล้วว่า
เราใช้คำว่าคลิกก่อนค่ะ ต้องคลิกก่อนต้องคลิกกันก่อน ว่าคลิกคือปิ๊ง
อ๋อแล้ว
<laughs> ประมาณนั้น
ขอโทษนะแบบตามภาษาวัยรุ่นไม่ค่อยทัน
คือคือแน่นอนแล้วว่าเออฉันจะเลือกคนนี้นะขอดูตัวหน่อย
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าหากว่ายังไม่ไม่แน่ก็บางทีก็จะมีรูปให้ดู
อ๋อค่ะค่ะ
คือแต่ตัวจริงๆก็จะไม่ได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ
อืมค่ะค่ะก็ได้สิบห้าคู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะโดยประมาณค่ะ
โดยประมาณทำนี้แล้วค่ะ
ก็แต่ว่า บริการหลังหลังนิกานี่ก็ก็ยังมีอยู่คือบางทีก็จะมีคำปรึกษามาอะไรบ้างค่ะ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ก็การมีครอบครัวเนี่ยมันก็คือการบทเหมือนว่าเราเข้าสู่บททดสอบนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มันก็ต้องมีค่ะไม่ว่าคุณจะมาด้วยวิธีไหนอะไรยังไงมันก็ต้องมีบ้าง
ก็ ยิ่งอัลเลาะห์รักอัลเลาะห์ก็ยิ่งทดสอบมาก
ใช่ค่ะใช่
แล้วแต่ว่าใครจะได้ข้อสอบเอ่อประเภทอนุบาลหรือข้อสอบระดับปริญญาเอก
ใช่ค่ะใช่ ค่ะบางคนก็สอบตกก็มี <laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วว่าไม่รู้จะสอบผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็พอพ้นจากจบตรงนี้แล้วนะคะไม่จบค่ะแต่โครงการที่พูดนี่ทุกอย่างเนี่ยยังมีต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
พอมีมีการแต่งงานทีนี้ก็ต้องมีลูก
ค่ะ
ที่เราก็มีเด็กๆขึ้นมาในกลุ่มละ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายสมาชิกเดิมก็มีอยู่แล้วและเด็กที่เกิดมาใหม่ก็มีอีกเราก็ทำโครงการชื่อยามาอาคิส
อืมอืมฮึ อ๋อค่ะ
ก็ครั้ง
เป็นยังไงคะอย่ามาคิด
ก็คือให้เด็กมารวมตัวกันเล่นสนุกสนานบันเทิงในในแบบที่ไม่ขัดหลักการแล้วก็จะมีให้ความรู้นิดหน่อยมีบรรยายเล่านิทาน
อืม ค่ะ
ครั้งแรกนี่ก็จะเป็นแบบว่า วันเดียวจบ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็คิดแล้วว่าอมคงไม่ไหวอะวันเดียวนี่เหนื่อยมากเหนื่อยทั้งเด็กเหนื่อยทั้งเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสียงตอบรับดีมากล้นล้นบ้านเพียรมานะจัดที่บ้านเพียรมานะค่ะ
อ๋อเหรอคะประมาณเท่าไหร่คะเด็กที่เข้ามาร่วม
เป็นร้อยค่ะแล้วผู้
เป็นร้อยมาชาอัลลอฮ์
เด็กร้อยหนึ่งแล้วก็มีผู้ปกครองบางทีคุณย่าคุณยายอะไรตามมากันหมดนะคะแล้วคิดดูว่ามันจะเยอะแยะขนาดไหนใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้ว ดีดีว่าบ้านเปิดรับพอ <laughs> ดีแล้ว
บ้านเปิดพอค่ะคำนี้แล้วแล้วเจ้าของบ้านก็ใจดีมาก
อ่าทำดีแล้วทำดีแล้ว
ค่ะ ก็จากนั้นก็เอ๊ะทำไงดีก็จัดไปปีหนึ่งก็หายไป เพราะว่าไม่พร้อมได้หลายๆอย่างปีน้ำท่วมอะไรนะคะ
ค่ะ อืมฮึ
ก็มาปีห้าห้าก็ปีห้าหกนี่ห้าห้าค่ะจัดอีกทีนึง เอ่อที่บ้านเพียรมานะบ้านเดิมค่ะ
ค่ะ
จัดสามคืน
อ่าฮะ
เอ่อ
กำหนดอายุไหมฮะว่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
สาม คือดูแลตัวเองได้แต่จริงๆแล้วเรากำหนดแปดขวบ แต่เอาเข้าจริงๆห้าขวบสี่ขวบก็มาก็รับไว้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋ออย่างนั้นฉันก็ปีหน้าอินชาอัลลอฮ์มีสิทธิ์ส่งใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะคนโตได้แล้วค่ะนัสรุนได้แล้ว
<laughs> อ๋อคนโตได้แล้ว
ค่ะ ก็มาอยู่ร่วมกันสามวันสี่คืนสามวันค่ะเพราะว่ามันช่วงหยุดเดือนตุลาปิดเทอมค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะปิดเทอมเล็ก
ค่ะก็ยังไม่ไม่เหมือนว่าผู้ปกครองยังไม่รู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้
อืมฮึ
เด็กๆมัน ถ้ามาใช้เวลาแค่นี้เขาจะยังไม่ได้อะไรมากมาย
ค่ะ
ก็เลยมีค่ายต่อมา
ค่ะเรียกว่า
ซึ่งอันนี้อันนี้เริ่มเป็นค่ายเฉพาะทางแล้ว
อ่าค่ะ
คือค่ายฮาฟิซอัลกุรอาน
ค่ะ
ก็ครั้งแรกเริ่มด้วยค่ายฮาฟิซอังกฤษ
อ๋อฮะ
ค่ะเมื่อเมื่อเดือนมีนา
เป็นยังไงฮะฮะ Fish English
ก็คือเน้นสองวิชานี้ค่ะ คือเน้นฮาฟิซอัลกุรอานท่องจำอัลกุรอาน
คือ ค่ะ
แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยก็ภาษาอังกฤษก็คือจากอัลกุรอาน
อ๋อ คืออย่างสองอย่างคือฮาฟิซกุรอานด้วยแล้วก็เอ่อได้ภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาอังกฤษด้วยค่ะเราก็จะมีอาจารย์ที่มีความสามารถด้านนี้
อือฮึ
มาดูแล
อันนี้สิใช่ไหมคะที่เป็นภาพอยู่
ค่ะเนี่ยค่ะใช่ค่ะใช่อาจารย์ก็เป็นอาจารย์อิมรอนบาสปอนะคะ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงที่ดูแลฝ่ายฝ่ายมุสลิมะก็คืออาจารย์ครูฟาริดา
ค่ะอันนี้เป็นปกเอกสารที่เราแจกหรือไงคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเป็นเอกสารน่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักเชียว น่ารัก
แล้วค่ายนี้จะเป็นค่ายอะไรที่น่ารักมากค่ะ
เลยฮะ
ค่ะแล้วก็เห็นเด็กๆแค่เห็นเด็กเขาแบบอาบน้ำละหมาดพร้อมกัน
อ่า ฮะ
เขาทานข้าวพร้อมกัน
มาชาอัลลอฮ์
ก็นั่งยิ้ม
อ่าฮะเด็กเขาใสบริสุทธิ์นะนะ
แต่ครั้งแรก ใช่อันนี้ตอนตอนแรกก็ว่ารับ รู้สึกรับแปดขวบค่ะแต่ก็มีมีมีเด็กกว่านั้นเข้ามาคือตามพี่มา
อ่าฮะ นี่รู้สึกอาจารย์บุคอรีนะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์บุคอรีจะสอนจะสอนละหมาดด้วยด้วยได้เอาน้ำในขันนะคะ
อ่า อ่า อ๋อ
ซึ่งแบบเด็กๆก็จะได้รู้วิธีว่าเออไปในที่กันดารเนี่ยคุณจะสามารถอาบน้ำละหมาดได้ค่ะค่ะ
อ่า อาบน้ำหมาได้อย่างไรค่ะค่ะ
เวลาทานข้าวร่วมกันก็จะน่ารักมากเสียงวุ่นวาย
อืม ค่ะ
แล้วแต่ครั้งนี้นะคะมันก็มีปัญหานิดนึงคือว่าก็เด็กล้นค่ายอีก อันนี้จัดที่โรงเรียนมาคิดวิทยาหทัยราษฎร์ค่ะ
ค่ะ
ท่านเจ้าของโรงเรียนใจดีก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออถ้าได้จัดครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์เราจะต้องแยกค่ายละ
แยกค่ายนี่หมายความว่าอ๋ออยากชายหญิงอ๋อตอนแรกรวมกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ
ชายหญิงแยก คือเพราะ รวมกันค่ะแล้วการทำงานก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่า
ค่ะ
มุสลิมากับมุสลิมีนการทำงานประสานกันมันก็นะก็มันมีขอบข่ายของเรานะคะ
อืมค่ะ
ก็ก็เลยครั้งที่สองต่อมาก็คือปิดเทอมอีกเทอมหนึ่งเดือนตุลาก็จัดขึ้น
ค่ะ
ของผู้ชายยังอยู่ที่มาคิดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ของมุสลิมาก็ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนสวนสันติลำไทร
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นค่ายฮาฟิสวิทยาศาสตร์ละ
อ๋อจากฮาฟิสภาษาอังกฤษก็มาเป็นฮาฟิสวิทยาศาสตร์
ค่ะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าครอบครัวไหนมีลูกทั้งผู้หญิงผู้ชายทำไงฮะวิ่งวิ่งสองแห่ง
ก็ วิ่งสองแห่งค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือปัญหาอีกคือการจัดงานแต่ละครั้งนี่เราก็มามามาเห็นปัญหาภายหลัง
ได้เรียนรู้
ได้เรียนรู้ค่ะเป็นประสบการณ์ก็ทีนี้ก็เอ่อคิดว่าเดือนเดือนเดือนมีนาพศห้าห้าเจ็ดเนี่ยค่ะเราก็จะจัดอีกก็ที่เดิมอีกอินชาอัลลอฮ์
ค่ะ อินชา อ๋อค่ะคือสองแห่งเนี่ยนะคะ
ก็จะ สองแห่งค่ะแต่ว่าจะเลื่อนวัน
อ๋อเป็น
ปิดเปิดกันคนละวัน
อ๋อระหว่างระหว่างค่ายผู้หญิงกับค่ายผู้ชาย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะผู้ปกครองจะได้ไม่ต้องวิ่งวิ่งวันเดียวสองแห่ง
ใช่ค่ะสงสารผู้ปกครองค่ะแล้วก็จะแบบว่าทั้งทั้งทีมงานก็จะเหนื่อยมากค่ะ
อ่า ค่ะ
เพราะผู้หญิงก็ต้องวิ่งไปช่วยค่ายผู้ชายผู้ชายก็ต้อง
อืม
ช่วยมาดูค่ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจจะส่งลูกเข้ามาเรียนเนี่ยค่ะ
ก็ติดต่อได้เลย
เอ่อติดต่อได้ที่ไหนแล้วเฉพาะ รับแต่เด็กกรุงเทพหรือว่าเรารับทั่วประเทศยังไงคะ
ทั่วทั่วค่ะทั่วค่ะทางภูเก็ตก็ขึ้นมาทางใต้ขึ้นมาเยอะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดต่อได้ที่คุณอมณีนะคะ
ค่ะ
ประธานกลุ่มเดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะคะ แต่จริงๆแล้วจะเข้าไปในเว็บหรือในในเพจจะมีเพจของผู้ปกครองค่ายฮาฟิส
อ๋อค่ะ
ในในบน เฟซบุ๊ก นะคะ
อ๋อค่ะ
เราก็จะใช้ติดต่อเชื่อมสัมพันธ์กัน
ค่ะ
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 ก็ก็คิดว่าฮาฟิสครั้งนี้แต่ตอนแรกวางแผนไว้จะเป็นฮาฟิสศิลปะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าในกลุ่มเราจะมี art
อ๋อ
artist เยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็แต่ว่าจะต้องดูก่อนว่าความพร้อมจะจะได้ขนาดไหนค่ะอินชาอัลลอฮ์
อ่าจากอังกฤษมาวิทยาศาสตร์อาจจะไปเป็นศิลปะหรือว่าจะเป็นอะไรนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือพยายามจะเอาวิชาสามัญเนี่ยเข้าไปไปทุกครั้ง
กลับไปเสริมด้วย
ค่ะแล้วก็วิชาสามัญนี้ก็จะมีที่มาจากอัลกุรอานทั้งนั้น
อ๋อค่ะค่ะ
คือเราจะใช้อัลกุรอานเป็นเป็นแกนนำเป็นเมนของของค่ายค่ะ
อ๋อค่ะ เพราะว่าคลุมอยู่ทุกศาสตร์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ก็จากค่ายค่ายฮาฟิสนะคะเราก็มีอีกค่ายหนึ่งซึ่ง ซึ่งเนี่ยเป็นเป็นเป็นงานล่าสุดของกลุ่ม
ค่ะ
เป็นค่ายต้นกล้าสุดาอียะ
ชื่อเพราะใช่
ค่ะคือตอนแรกก็จะชื่ออะไรดีตอนแรกดะว่าแคมป์เอ๊ะเรายังไม่ถึงขั้นเป็นดาอีนะ
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
เราแค่เป็นต้นกล้าเล็กๆที่จะงอกงามขึ้นมาเพื่อเพื่อจะเบ่งบานขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะก็เนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพของ เอ่อโครงการนี้ใช่ไหมคะคือ
ค่ะค่ะจัดที่โรงเรียนสวนสันติเหมือนกันค่ะ
ค่ะ คือโครงการต้นกล้าสู่ไดยะนะคะไดยะก็คือผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็รับแต่เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว
สุดาอียะค่ะ ค่ะ ผู้หญิงที่เป็น ค่ะ
กี่ขวบถึงกี่ขวบคะประมาณกี่คนคะสำหรับเอ่อโครงการแรก
อัน โครงการแรกนี่ประมาณห้าสิบกว่าท่านนะคะ
อืมก็มากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็รับตั้งแต่วัยสิบสองวัยวัยมต้น
อ๋อโตหน่อยละโตหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ จนจนมีหกสิบกว่าด้วยค่ะในค่ายค่ะ
อ้าวเหรอคะโอ้ อ๋องั้นฉันก็มีสิทธิ์
คืออยาก ได้
สมัครสิคะ
ได้ค่ะคือบางคนอยากจะเอาเอาความรู้ที่ได้หรือการอบรมเนี่ยไปไป
อ่า
ใช้กับชุมชนของตัวเองใช้กับบ้านตัวเองค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะการเป็นดาอีเนี่ยมันต้องเริ่มที่บ้าน
ค่ะ
ก่อนที่เราจะจะจะแนะนำชี้แนะคนอื่นเนี่ยในบ้านเรา
ค่ะ
คนใกล้ตัวสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะถูกต้อง
ก็เริ่มจากที่บ้าน
ถูกต้องค่ะ
แล้วค่อยๆไปสู่ชุมชนแล้วก็อาจจะเป็นไปในระบบในสู่ประเทศสู่อะไรที่กว้างขวางยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้วค่ะ
คือตรงนี้เราได้เราเราที่เราคิดจะทำโครงการนี้คืองานเราเยอะ แล้วอยากอยากได้คนที่ว่าเออมามาช่วยงานเราด้วยแล้วก็คนที่สามารถจะนำนำสิ่งที่ได้รับจากค่ายเนี่ย
อ๋อ
ไปใช้กับชุมชนไปใช้กับองค์กรของตัวเองสถานศึกษา
อืม ก็เหมือนกับเป็นอะไร change agent ในการที่จะผลิตขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แจกจ่ายให้กระจายไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วยสารงานต่อ
ใช่ใช่เพราะว่าจะมีน้องๆนักศึกษาจากทางใต้ขึ้นมาเยอะ
อ๋อทำดีแล้วค่ะ
ค่ะมีมีท่านหนึ่ง
ซึ่งอันนี้เราเราเก็บค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
สี่ร้อยบาทค่ะ
ค่ะตลอดทั้งค่ายเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ก็คือก็คือ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราจะฟรีหมดนะคะอาจารย์
ค่ะแต่ตอนนี้ก็มาช่วย
ด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆค่ะ
บ้างนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นโครงการต่างๆที่น่าสนใจนะคะก็คิดว่าก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกแต่ว่าเดี๋ยวเราขอพักสักครู่หนึ่งนะคะพบกันใหม่ในเบรกที่สองค่ะ
ค่ะ ค่ะ